ดาราหนุ่มดังรับอยู่กินกับแฟนสาวก่อนแต่งซื้อบ้านด้วยกันแล้วอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากฝีมืออย่างบอสชนการภูนสิริวงศ์เราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานด้านอื่นมากมายหลากหลายด้านเรียกได้ว,ว่าตอนนี้หนุ่มบอสงานปังมากๆทั้งละครช่อง YouTube สำหรับเรื่องของความรักก็แฮปปี้สุดๆเพิ่งครบรอบรัก3ปีไปกับแฟนสาวนอกวงการและซื้อบ้านอยู่ด้วยกันแล้ว โดยล่าสุดหนุ่มบอสได้เปิดใจผ่านสื่อเรื่องของความรักบอกว่าวันเกิดแฟนตอนนี้คบกันมา3ปีแล้วก็มีคนพิมพ์เข้ามาเยอะว่าอยู่ก่อนแต่งรอ้อเพราะเราก็ซื้อบ้านด้วยกันแล้วก็เป็นคําแนะนําได้สําหรับผมเองการอยู่ก่อนแต่งเป็นในเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็นเพราะเราจะได้ปรับตัวกันก่อนไงเลยคิดว่าการอยู่ก่อนค่อนข้างสําคัญไม่ได้ซีเรียสจะอยู่ก่อนแตง่งหรือแต่งก่อนอยู่เพราะความสุขของเราต้องมาอันดับแรก อันดับสองคือความสุขของเราและเขาครอบครัวก็คือคนนี้แต่งแน่นอนครอบครัวค่อนข้างเปิดมากว่าเราตัดสินใจแบบไหนสำหรับพลันแต่งงานผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเพราะผมยังโฟกัสเรื่องงานมากๆอยู่